น่ายิ้มไหม จ้า น้องไอติมครับเราเต้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบขี้มา ขี้วัวให้พอเท่าวะ น้องไอติม ไอ้ยา ไอ้ ยา ลูกขับรถเต้ลูก โอ้ยาน้องไอติมขับรถเต้ยน้องไอติมขับรถไอ้ยา น้องกระลูก ชอบกับขับรถ จ้าจ้าจ้า เออ ไอ้ยา เออเออเอากลับไปนะ ไม่ช่วยนะไม่ช่วยนะ อย่าให้หลงคู่นะ ไอ้ยะอ่ะยิ้มยิ้มหวานหวานค่ะยิ้มหวานหวานก่อนเร็ว เอาพอก่อนลุกตึงตึงอูเลย